ออกมาเราครบปีของพี่ปองครบหรือยังคะ
ครบแล้วฮะปีกว่าๆ
เหนื่อยมากไหมคะออกมาแล้ว
เหนื่อยฮะเหนื่อยฮะ
เป็นพระกับเป็นฆราวาสไหนดีกว่ากัน
พระดีกว่าฮะ
แล้วสึกทำไมแล้วสึกทำไม
อยากมาลำบากวะ
แล้วได้รู้หรือยังมันลำบากยังไงคะบอกหน่อยอ่ะบอกเตือนพระหลายรูปที่คิดอยากสึกอะว่าความเป็นฆราวาสมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นพี่ปองเล่าประสบการณ์ให้เขาฟังอะ
เออลำบาก ใช่ฮะ โอ้ข้าวปลาอาหารเราก็ต้องไปหัดทำนะ
อ๋อทำอาหารด้วย
ไปไปอยู่กับน้องเขาก็ให้เป็นผู้ช่วยหัดทำหัดอะไรมันก็เหนื่อยนะตำน้ำพงน้ำพริกอะไรโอ้โห
ค่ะ เออ
กลิ่นหงหอมเข้าตาน้ำโอน้ำตาไหล
ซึ่งแต่ก่อนแค่บอกว่ายอม
อ่า
ได้ไหม
เขาก็มาประเคนแล้วมาแล้วก็มาประเคนแล้ว
ก็มาเลย อันนี้คือความยาก
ใช่
เหนื่อยกับอะไรอีกคะ
เซ็ตผมเซ็ตผมเนี่ยโอ้โหพี่พี่เป็นคนไม่ชอบให้สารเคมีอยู่บนตัวพี่
ยังดีที่มีผมให้เซตหนูไม่มีผมให้เซตหนูยังไม่พูดเลย
แต่ก็ได้พอพอพอวิกมันก็ไปอีกแบบนึง
ได้วิก ให้คนอื่นเซตให้
สวยเกินเดิมเลย
อ่ะเหนื่อยกับผมเหนื่อยกับอาหาร
หัวกับผมอันการแต่งตัวเงี้ยดูแต่ในการคิดแล้วคิดอีกเนี่ย
เหนื่อยไหม มาแดงเหลืองอ่ะยืนให้ดูหน่อยที่ใครเป็นสไตลิสต์พี่ชายฉันคะ
ทีมงานนะอัดรายการเสร็จปุ๊บนี่พี่ต้องไปเล่นรักบี้ต่อเลยนะเนี่ย ดูเหมือนชุดรักบี้มากเลยยังถามก็อยู่ใช้ไปเล่นรักบี้ได้ไง
สไตลิสต์แกงมาก มีแอบเมามอยมีสายกันมามาว่าโอ๊ยออกมาเครียดตอนหลังเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องผู้หญิงเรื่องงานบ้างอะไรบ้าง
ไม่มีหรอก
<laughs> จนถึงขั้นว่าต้องเข้า
อะไร
admit เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเลยเหรอคะเครียดอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงไม่เกี่ยวกับอะไร
อ้าวเหรอ <laughs> อ้าวแล้วที่ข่าวเขาว่ามา
รักแร้รักแร้เป็นเป็นตุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นแบบมีเหมือนเป็นฝีหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะก็เลยไปรักษาผ่าเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยน่าจะ
อืม ค่ะ อืม ตอนนี้หายแล้วใช่ไหมคะดีขึ้นแล้ว
หายแล้วฮะหายแล้วฮะ
แล้วเป็นอะไรจะต้องไปแบบไปนอยไปน้อยใจอะไรกับใครเห็นมีคนเขาส่งมาให้ดูเนี่ยไปโพสต์ในเพจสมปองก็ยังเป็นสมปอง
ครับ
นู่นนี่นั่นทำไมถึงอย่างนี้ไปโพสต์อะไรทำไมถึงมีคำนี้มา
บางคนเขาก็ถามว่า
อืม
เอ๊ะสมปองไม่เหมือนสมปองนะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อ่ายังไงยังไงทำไมคนเขามองแบบนั้น
เหตุการณ์นั่นคือพี่ไปแข่งทำลาบไปทางเหนือเขามีลาบเออแล้วก็ก็เลยแบบให้สับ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 อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยเห็นเราทำอะไรแบบนั้นมั้งเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไปแล้วสมปองไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า อ่ะแค่สับลาบก็ไม่ได้เหรอเมือง
ใช่
กูต้องทำยังไงพี่กูตึกแล้วกูสับลาบก็ไม่ได้ไม่เหมือนเดิม
เออไม่เหมือนเดิมแล้วไปทำทำไมคือเขาไม่เห็นไม่เคยเห็นเราทำมั้ง
เออ เอ้า
ก็เห็นแต่เราบรรยายก็เห็นแต่เราอะไรเงี้ย
ให้กูรอกินได้ไงกูไม่ใช่พระ
เออก็เลย
ทำไมไม่ตอบเขาแบบนี้ล่ะ
เขาก็เลยไม่เหลือสมปองไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยหรือวันวาเลนไทน์ไปบรรยายก็ใส่สูทอย่างดี
อ้าวตายละ อ่ะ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 
เขาบอกแต่งตัวไม่เหมาะกับเด็กเลย
เอ้า
มันควรจะแบบว่าวัยรุ่นกว่านี้อะไรเงี้ยมันเป็นสถานที่ราชการมันเป็นโรงเรียนเป็นอะไรก็เราก็ต้องแต่งตัวอย่างนั้น
อืม ก็ต้องให้เกียรติสถานที่แล้วเห็นไปเที่ยวทุกวันเลยมีคนก็ถามไม่มีการมีการทำเหรอคะสมปองเดี๋ยวนี้ล่าสุดก็ไปเห็นไปไหนล่ะหัวหินพัทยา
เราก็เลยตอบไปหน่อย โอ้บางทีก็ฟรี <laughs> บางทีเขาก็ไปรีวิวให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆเขาไป
อ๋อไปรีวิว อันนี้ก็คืองานแหละแต่คนไม่เข้าใจเขาก็นึกว่าเราไปเที่ยว
ใช่ภาพงานอาจจะไม่ค่อยได้ลง
ทำไมอ่ะ
ลงแต่ภาพเที่ยว <laughs> ก็อยากให้คนผ่อนคลายก็เป็นคนบอกเองว่าคนเราชอบดูอะไรที่มีความสุข
<laughs> ค่ะ เออ
ผ่อนคลายอ่ะพี่ก็เลยลง
พอมีความสุขก็หาว่าเอาไม่ทำงานอีกแล้ว
อ่าไม่ทำงานเหรอเงี้ยก็พักผ่อนบ้างอะไรบ้างพักผ่อนเยอะแล้วตอนนี้จะเป็นกระดูกทับเส้นแล้ว
เออ พักผ่อนเยอะ
ใช่